ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะครับ โดยเราจะกลับจากรถสองแถวคันนู้นครับ นี่แต่เพื่อนๆของเรานะครับ ก็อยู่กันตรงนี้แล้ว เย้
กลับแล้วนะคะทุกคน
ได้เวลากลับแล้ว รถสองแถวมาแล้ว รถสองแถวมาแล้ว เย้ โอ้โหมีชนต้นไม้ ไปขึ้นเลยทุกคน ไป ไม่เดินกันต่อแล้วเหรอครับ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยมากเหนื่อยมากค่ะ
อย่าทำนะคะ
เหนื่อยสุด
อย่าหาเดินอีกเลยค่ะ
ใช่
เหนื่อยค่ะ
ค่ะเดินใช่
วัดมันอยู่ไกลควร
ใช่ มันอยู่ไกล
จะไป
เหมือนมันจะใกล้นะ แต่มันไม่ใกล้
ใช่ค่ะ ตายแล้วค่ะ
แต่ยังไงเราก็ต้องไปนะทุกคน
ใช่ค่ะยังไงเราก็ต้องไป เพื่อทำงานค่ะ
เรื่องงานของเรา
ไปค่ะ
ก็เดินมาสักพักแล้วครับทุกคน บอกตรงๆว่าแบบเดินได้แต่อย่าเดินดีกว่านะครับ
เยอะมากต้องระวังหน่อยนะคะ
แบบเยอะมากเกือบโดนเฉี่ยวค่ะ
เกือบโดนเฉี่ยวแล้วเรารอดมาได้ไง
จะวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็รถเบรกให้ค่ะ ไม่เบรกก็ชนนะคะ
ไม่มีคนแบ็คหลังแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
ダメよダメなのよあんたが好きで好きすぎて。
วันนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางที่ไม่เหมือนครั้งไหน จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สู่วัดหนองผักชี หรือวัดลาดนิยมธรรม เราตัดสินใจเดินเท้าเปล่า ไม่ใช่เพื่อความลำบาก แต่เพื่อประสบภัยชีวิต story ที่ธรรมชาติกำลังเล่าให้เราฟัง ไม่ว่าคุณจะเคยเดินทางไกลแค่ไหน ครั้งนี้มันไกลกว่าทุกครั้ง เพราะเราเดินสู้แดด และเป็นการเดินทางที่ไม่ลืมอีกเลย และแน่นอนก่อนจะออกเดินทางต้องมีการพูดคุยกันก่อนว่าวางแผนการถ่ายทำแบบไหน ตัดต่อสไตล์อะไร โดยเราตั้งใจหาข้อมูลกันจริงจังมาก ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเลยดีกว่าครับ
เย้ทุกคนครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดหนองผักชีสักทีครับ มันดูเหมือนจะใกล้แต่มันก็ไม่ใกล้ มันก็ไกลพอสมควร ซึ่งตอนแรกที่ผมเดินเข้ามานะครับ ผมคิดว่าวัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็ก
ใช่
แต่พอเรามาดูภาพรวมของมันจริง ๆ นะครับ มันโอเวอร์ มันกว้างทุกคน มันกว้างจริง ๆ คือถ้าทุกคนไม่เชื่อว่ามันกว้างขนาดไหน เดี๋ยวพวกผมก็จะพาไปดูนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายมุมที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น นอกจากนี้นะ มันยังมีมุมถ่ายรูปด้วยทุกคน รายวิชานี้คือรายวิชาอะไรครับ ทำไมมันมีทำนองแบบสะท้อนเนี่ย ประวัติศาสตร์ ไทย
เราไม่ได้นัดกัน
ไม่ได้นัดกันไม่ได้เตรียมกันครับก็ตามนั้นครับ แต่ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับที่มอบหมายงานนี้ให้กับกลุ่มเรา เราจะพยายามทำออกมาได้อย่างเต็มที่อย่างที่อาจารย์ใฝ่ฝันไว้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้แล้วไปเจอกันเลยครับทุกคน ไว้สำหรับ
ไว้ทำบุญตอนเช้า
รับการช่วยเหลือจากบรรดาสาธุชน
ครับเจ้าหน้าที่ก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
วัดราชนิยมธรรมหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหนองผักชี ตั้งอยู่ในเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2440 โดยนายเทิงไม่ทราบนามสกุลได้อุทิศที่ดินและร่วมกับชาวบ้านสร้างวัดนี้ขึ้น ชื่อวัดหนองผักชี ที่มาของชื่อมาจากบึงกว้างและลึกอยู่บริเวณวัด ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าบึงหนองผักชี ต่อมาในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้ขอเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดราชนิยมธรรม วัดนี้มีปูชนียวัตถุสำคัญคือหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปปางสดุดมาร ศิลปะเชียงแสน ตามตำนานกล่าวว่า หลวงพ่อดำลอยตามน้ำเกยฝั่งที่บึงหนองผักชี ชาวบ้านจึงอัญเชิญมาประดิษฐานที่วัด พระครูวรเวทวิสิทธิ์หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อสูง เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดราชนิยมธรรม เมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2493 และอุปสมบทเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2535 ท่านมีความสูงถึง 2.32 เมตร นับว่าเป็นบุคคลที่สูงที่สุดในทวีปเอเชีย และเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่สูงที่สุดในโลก นอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญด้านวิชาอาคมและพิธีกรรม โดยเฉพาะการสวดพยัญยักษ์ หลวงพ่อสูงมรณภาพเมื่ออายุ 67 ปี ท่านยังเป็นที่เคารพของชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาอย่างกว้างขวาง
นี่ค่ะดิฉันชื่อนางสาวนันทนาพรโพธิขำ อยู่ช.1/1 รหัสนักศึกษา 45830 Skibidi Skibidi Toilet ค่ะ
ผมแบมอภิสราพันวงศาเลขที่3อยู่ปวช1/1รหัสนักศึกษาประจำตัว4583
ฉันตอง ชื่อสุภาวดีเลื่อนสูงเนินช1/1ค่ะ เลขที่ 24 รหัสนักศึกษา 45789ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุชกรจันเถื่อน ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ เลขที่ 22 ค่ะ รหัสนักศึกษา 45754 ค่ะ
เจมส์พงษ์วิสุทธิ์รักเถา45692 เลขที่ 16 ครับ
ดิฉันเตย ชื่อนางสาวสุพิชาเลื่อนสูงเนินช1/1เลขที่ 23 รหัสนักศึกษาประจำตัว 45788 ค่ะ
ฉันใบไผ่นางสาวกนิกรมาลาบเลขที่34เลขบัตรประจำตัว 46081 ค่ะ
ชีวิตปกป้องชีวิต